คันเจ้าบ่ลำเอียงไปทางเขา
ไปทางเขาหลายกว่าอาย
หลายกว่า คงสิบ่มีใจ จนเขาเข้ามาแทรกแซง ล้ำเส้นเขตแดนหัวใจ มอบให้เขาเบิดทุกตำแหน่งบ่เหลือส่วนแบ่ง เศษใจไว้ให้อายเลย อาจสิบ่เคย อกหักบ่แม่นเรื่องยากพอเดา
พอเดา
ออกอยู่
ออก จะพา
ว่าตอนนี
ชม
้
แม่น้ำโขงนะครับ
ควรสู้หรือว่าต้องใจ
อำเภอดอนตาล
สละสิทธิ์
พาชมแม่น้ำโขงนะครับ ริมโขงอำเภอดอนตาลนะครับพาเพื่อนๆมาชมนะครับวันนี้ สุดเขตประเทศไทยนะ สุดเขตประเทศไทย วันนี้มาขอพรนะครับ จากองค์ปู่พญานาคกับองค์ปู่พญานาคนะครับ นี่ครับเป็น ริมโขงอำเภอดอนตาลนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชม ลอดใต้ท้อง องค์ปู่พญานาคนะครับ น้ำโขงค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ น้ำโขงค่อนข้างเยอะ ฉีดวัคซีนเสร็จ ก็มานะครับมา เดี๋ยวพาเพื่อนๆไป ไหว้พระกันนะครับ ถึงแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆขอพรร่วมกัน นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไหว้พระก่อนนะครับ นี่ครับ ประตูสู่เมืองบาดาล มาพบสาวงามที่ริมฝั่งโขง ริมฝั่งโขงอำเภอดอนตาลนะครับ พาเพื่อนๆมาดู อันนี้เขาเรียกว่าเขื่อนริมโขงนะครับ เป็นที่ กั้นตลิ่งไม่ให้พังทรุด ลงไปนะครับ เราจะได้ไม่เสียดินแดน ของฝั่งเราไปเป็นแม่น้ำ นะครับ สวยงามนะครับสวยงาม บรรยากาศดี อันนั้นเรียกว่าการไหลมองครับเขาจะไหลไป เอาตาข่ายทิ้งไว้แล้วก็ไหลลงไปนะครับ ที่เพื่อนเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ จะมีทุ่นทุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู มีทุ่นทุ่นหนึ่งนะครับสีดำๆเล็กๆนะครับแล้วก็มีเรือ นะครับจะไหลลงไปพร้อมกันนะครับ ปลาก็จะมาติด เรียกว่าการไหลมอง เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับของ พี่น้องที่อาศัยอยู่ใกล้กับ ริมฝั่งโขงนะครับ ริมฝั่งโขงเป็นฝั่งประเทศลาวนะครับ ใครจะไปตามหาเนื้อคู่ที่ฝั่งนั้นก็ ขี่เรือข้ามไปนะครับแต่ว่าอาจจะโดน ทหาร นะครับสกัดไว้ นะครับเขาก็กลัวโควิด นะครับการข้ามแดนตอนนี้ก็ยัง ข้ามไม่ได้นะครับข้ามไม่ได้ นะครับ ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ทิ้งท้ายด้วยภาพการไหลมองครับผม